โอเค อันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการตั้งค่าฐานข้อมูล MySQL นะ ก็เปิดโปรแกรมมาใหม่ปุ๊บ ทีนี้ ถ้าเป็นเครื่องลูกนะ เครื่องแม่ก็จะเซตเป็น localhost อยู่ 127.0.0.1 อยู่แล้ว นี่มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่าเชื่อมฐานไม่ได้ ก็กดโอเค ก็กดเชื่อมฐาน Database ไม่ได้ ของตรัง Database จะต้องที่ตั้งไว้ใหม่ก็คือต้องเปลี่ยน Server Host เป็น 192.168.1.101 นะวันนี้พอร์ตเหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนเนี่ยเป็น mypcu root ตั้งไว้แล้วก็ password จะต้องเป็น db09941 แล้วกดทดสอบ มันก็จะขึ้นมาว่า connect เชื่อมต่อ database ได้นะ โอเค